สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางน้องเพลงพิมรดาสู่ฟังเด้อครับ เรียกได้ว่าโดนทัวร์ลงอีกแล้วนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ โดนทัวร์ลงอีกแล้ว หลังน้องเพลงทำสิ่งนี้ เพจดังเตือนทันที อันตรายและผิดกฎหมาย ป๊าดพี่น้อง แม่นน้องเพลงเฮ็ดอีหยังน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ ทางเพจอีกี้นะครับพี่น้อง เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับพี่น้อง ในโพสต์ที่ทางอีกี้ออกมาโพสต์นะครับ เป็นการบอกการเตือนด้วยความหวังดีนะครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าทางน้องเพลงมีการไปหัดขับรถ แต่ว่าขับออกถนนใหญ่เลยพี่น้อง แล้วก็เข็มขัดนิรภัยนะครับ ต่างๆ บ่มีการคาดนะครับ เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังนะครับผม ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจอีกี้ของแท้แอปแอแอปแอนะครับพี่น้อง มีอยู่สองโพสต์นะครับ โพสต์แรกอีกี้บอกว่า เพลงพิมรดาเรียนขับรถได้นะลูก แต่ต้องอยู่กับครูผู้สอน ให้คอยควบคุมตลอด และครั้งแรกไม่ควรให้ออกถนนใหญ่ เพราะหนูยังไม่มีใบขับขี่ ส่วนผู้โดยสารนั่งรถไม่ว่าจะนั่งกับมือใหม่หรือมืออาชีพ ก็ต้องคาดเข็มขัดด้วย เตือนด้วยความหวังดีเด้อ เราไม่ยุ่งกับน้องๆ อยู่แล้ว มูแง่ ว่าซั่นพี่น้อง พร้อมกับโปรโมทเพลงให้พร้อมนะครับ แฮชแท็กฮอยฮักวันแห่เทียน อันนี้ถือว่าเป็นการเตือนด้วยความหวังดีอีหลีพี่น้อง บอกด้วยเหตุและผลนะครับ แล้วโพสต์ต่อมานะครับ ก็เป็นคลิปของทางน้องเพลงพี่น้อง บอกว่าหัดขับรถครั้งแรกนะครับ ซึ่งอีกี้เพิ่นก็โพสต์นะครับ เพิ่นบอกว่า การเรียนหรือหัดขับรถยนต์ ทุกคนก็เคยผ่านมา คนทั่วไป เขาก็เคยลองออกถนน มันไม่ได้แปลก แต่ไม่ต้องอัดคลิปประกาศหรอกนะครับ ไม่คาดเข็มขัดให้ผู้โดยสารอีก ไปสอบใบขับขี่ก่อนนะ อายุ 18 ละนะครับผม ปล. คนถ่ายดูสนุก แต่ถ้ามันเกิดอุบัติ ขอไปครับ แต่ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาก็ไม่สนุกนะ เดือดร้อนชาวบ้านอีกสภาพละว่านะครับพี่น้อง แล้วในคลิปนะครับ ก็ตามที่เห็นนะพี่น้องนะครับ น้องเพลงหัดขับรถพี่น้อง เข็มขัดก็บ่คาด อยู่หัวนี่ก็มีกิ๊บนะครับ มีแนวหนีบผม โทรศัพท์ก็เอาไว้อยู่ประมาณวางขาประมาณเนี่ยพี่น้อง แล้วในรถนะครับ นอกจากคนหัดที่อยู่ข้างๆแล้ว ก็ยังมีน้องๆอีกประมาณสามคนที่อยู่ในรถพี่น้อง แล้วเพิ่นออกถนนใหญ่ บ่ได้คาดเข็มขัดจักคนเลยนะครับ ก็ตามที่บอกนะครับพี่น้อง มันก็อันตรายนะครับ แล้วก็ ตามหลักเลยก็คือผิดกฎหมายพร้อมนั่นแหละครับ แล้วนะครับ อันนี้ก็เว้าตามตรงพี่น้อง ถ้าเป็นอีหยังมาหรือว่าเกิดอุบัติเหตุมาเอาตรงๆนะครับ ประกันบ่คุ้มครองเด้ครับ ถ้าคนขับบ่มีใบขับขี่ ที่แน่ๆล่ะครับ น้องเพลงบ่มีใบขับขี่อยู่แล้ว เพราะเพิ่นเพิ่งหัดขับรถประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นก็แน่นอนล่ะครับผม คอมเมนต์ก็ไปในทิศทางเดียวกันพี่น้องนะครับ เรียกได้ว่าโดนทัวร์ลงอีกแล้ว เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์บางช่วงบางตอนสู่ฟังนะครับ ท่านแรกบอกว่า แบบอย่างที่ไม่ถูกต้องของศิลปิน ยังกล้าเอามาอวด มันไม่ใช่ ขออภัยครับ มันไม่ได้เท่เลยจ้า ว่าซั่นครับ ท่านต่อมานะครับ ท่านนี้บอกว่า อ้าว ไงงี้ล่ะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา อย่าโทษคนอื่นนะ ต้องโทษตัวเองก่อนเลย เข็มขัดก็ไม่รัด ทั้งคนขับและคนนั่ง โอ้ยเนาะนะครับ ถ้าเมืองนอกนะ โดนจับแถมโดนปรับเยอะเลยนะ แบบนี้นะครับ ท่านต่อมานะครับ พี่น้อง ท่านนี้ก็ให้ความคิดเห็นนะครับ บอกว่า ผิดกฎหมายทุกอย่างเลยแหละ หลักฐานชัดขนาดนี้ ไม่มีใบขับขี่ ไม่รัดเข็มขัดนิรภัย ที่สำคัญที่หนีบผม เขาไม่ให้ใส่เวลาขับรถ เพราะว่ามันอันตรายมากนะครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุ แล้วโทรศัพท์เป็นอะไร ทำไมถึงวางไว้ตรงนั้น วางไว้ช่วงขานะครับพี่น้องนะครับ และทำให้นั่งขับรถลำบากที่สุด หัวก็พิงไม่ได้ ขาก็หนีบโทรศัพท์ กลัวหลุด เกร็งไปหมดนะครับ เอฟซี ก็ส่วนมากก็เข้ามาแนะนำนะครับพี่น้องว่ามันอันตรายนะครับ แล้วสิ่งที่เฮ็ดน่ะมันเฮ็ดบ่ถูกต้อง มันผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายทั้งเบิดเลยแหละ ประมาณนี้พี่น้องนะครับ ส่วนมากก็คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ